วันนี้นะครับที่โรงงานรับซื้อของเก่าบริเวณชุมชนหลังซอยมัทุรสตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยเทศบาลนครสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีมีผู้ร้องเรียนปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า และเสียงดังรบกวนจากโรงงานรับซื้อของเก่าหลังจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนำเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมที่ประชุมพร้อมคณะทำงานติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันนะครับก็เห็นบอกว่านำเสนอเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาจึงได้มีการลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าของเก่าและผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อหาข้อยุติซึ่งผู้ร้องได้ขอให้ผู้ประกอบการหยุดดำเนินการในวันเสาร์อาทิตย์ทางผู้ประกอบการก็ยินดีนะครับปฏิบัติตามที่เพื่อนบ้านร้องขอพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ยังให้คำแนะนำให้ผู้ประกอบการยื่นขอใบอนุญาตค้าของเก่าณที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอุดรธานีและขอให้ปรับปรุงสถานที่ประกอบกิจการให้สามารถป้องกันเสียงและฝุ่นละอองได้ณสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีในส่วนของสำนักงานปภ.อุดรก็ได้แจ้งดำเนินการแนวทางการป้องกันการเกิดฝุ่นละออง PM สองจุดห้า และให้ร้านเฝ้าระวังป้องกันเหตุอัคคีภัยด้วยครับ
ใบอนุญาตค้าของเก่าด่วนอันดับแรก สอง ใบประกอบกิจการที่เป็นอะไรต่อสุขภาพจากเทศบาลนคร ก็ยังไม่รับอนุญาตเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราทำเนี่ยพูดถึงถ้าจะบังคับใช้กฎหมายตรงนี้มันมีทั้งโทษทางอาญาโทษปรับด้วยเราจะไม่มีสิทธิ์นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเราทำมาหากินให้รีบไปทำถูกต้องซะ เรื่องที่สองเรื่องเสียงก่อนว่าการที่อยู่อยู่ร่วมกันได้สองฝ่ายเนี่ย เราต้องการที่จะให้เขางดตรงไหนยังไง
เข้าใจเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนเพื่อนก็ทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้เราเราอยู่ด้วยกันมานานแล้ว
เราอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว
ครับ
ใช่
แต่ผมแค่ต้องการแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นเองผมเข้าใจเพื่อนอยู่ครับ
เอา สรุป
เข้าใจนะ
เรา
นี่คุยกันนะ
ลองได้ไหม